นี่แหละค่ะงานแจกข้าวค่ะ งานแจกข้าวทำบุญค่ะแต่มาเก็บ60 บาทค่ะ ให้เขาทางวัด แม่ล่ะมาแต่ไสล่ะคือทาแป้งหมู่ลุยทุยแท้
อัน พากันไปตามหาร้านเสริมสวย
เสริมสวยใช่แล้วจะมีทางใดอีกมีแต่ทุ่งนา
เอ้าไปแล้วไปทางในพุ่นบัดร้านเสริมสวยบัดบ่มีไปฮอดบัดหาร้านเสริมสวยบ่เห็นเลยไปพ้อไดนาโม
ไปพ้อไดนาโมก็เลยเสริมสวยอยู่ไดนาโมแต่ว่า
ไปพ้อร้านนั่นไดนาโมก็เลยเขาเจ้าเลยไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็เลยไปอาบน้ำ อยู่ร้านไดนาโมเลยบ่ได้เสริมฮอดสวย
ไปอาบน้ำอยู่ไดนาโมเลยแต่ว่าแม่นร้านเสริมสวย
เออนั่นล่ะก็เลยมาอาบน้ำแล้วก็เลยมานี่ล่ะนี่ ก็พอทาแป้งมือลุย
มันทาแป้งมือลุยทุยอยู่ไม่ไม่นี่
อันนี้ว่าโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนไป
ไปฮ้อน
แห้ง
ฮ้อนแล้วก็เล่นอยู่กลางทุ่งนาแม่นบ่
เออ เงือดไหลพะนะ
อืม
ตรวจสาดฟาดบึ้ม
นี่แหละคนใหม่ คนฮ้อนแฮง มันใส่สุดราตรี
อาบน้ำหรือยัง น้ำ เอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเจ้าจังสิมาอาบ ฝากไว้ห้ามคนออกไปเด้
หรือว่าเขาได้กินแกงเห็ดถ่าน
ไปกินแกงเห็ดถ่าน
เอามาใส่มันเกิดอยู่ไส
เห็ดถ่านย้อนหยัง อันปุกลุกที่แรกแม่มาบองปลาแดก บองปลาแดกแล้วแม่บ่มีแนวกินซั่นดอกก็เลยบองปลาแดกว่าสิไปกินกับบักแข้งกินกับข่าข่านที่เขาเฮ็ดเป็นมัดแหมซื้อมาจากตลาด
แม่นมักอยู่แล้วบ่แนวนั้น
เออนั่นล่ะมักกินจังซั่น บัดนี้ก็ปุกลุกแล้วมาแม่แม่เจ้าแกงเห็ดบ่พะนะเห็ดหยังเห็ดถ่านพะนะมันแกงมาก็แซ่บเด้ล่ะมันแกงแซ่บๆ
เห็ดถ่านเห็ดถ่านมันแซ่บไปแล้ว
เขาเจ้าซื้อพะนะมันซื้อเอา
มันคือออกไวแท้เนาะ
จากเขาเจ้าว่ามันออกแล้วก็เลยซื้อมาแกงว่าซั่น ก็เลยว่าเอาตักมาให้แม่จัก10 บาทเนี่ยว่าซั่นมันก็เลยตักไปก็แล้วย้อนอันนั้นล่ะ แกงเห็ดถ่านนั่น
เอามันจังพวกผัดพวกหยังบ่แล้วแล้วแต่พวกซุปบักเขือซุปบักหน่อไม้ไปจังซั่น
หน่อไม้ซุปบักมี่ซุปบักเขือ อันอ่อมปลาอ่อมไก่อ่อมนกอ่อมหนูกินไปจังซั่น
บ่มักแบบที่ว่าผัดเปิดผัดเปิดบ่มัก
ต้มปลาต้มไก่ไปจังซั่นคันสิว่าผัดผัดจืนๆนี่โอ๊ยกินบ่แล้วค่ะ
แม่นบ่อิ่มท้อง
เออ ถ้าว่า คันกินแต่ผัดหลายก็สิหุ่นแบบคือแม่ยายนุ้ยนั่นล่ะ อันนี้เฮาก็กินแต่สิ่งเหล่า
กินแบบแม่นเฮากินแบบให้ รักษาสุขภาพแข็งแรงเฮา
รักษาสุขภาพนำ มันก็บ่อ้วน มันก็ไปง่ายมาง่าย
ไปง่ายมาง่าย ลงรถลงเรือไปไสก็ไปมาง่าย
อันนี้คันกินอ้วนๆจังซี่แล้วก็เป็นเช่นนั้น อันกินผัดๆกินๆแล้วก็เป็น
อันนี้ก็กินผัดดีนี่ คุณแม่ลำไยนี่
อย่ามาเว้ากับเมื่อวานนี่ก็ไปเอาแกงนำกันก็คือเห็นอยู่
ก็แกงอิหยังอยู่ ข้อยก็เอาแต่น้ำ ข้อยซดแต่น้ำ
น่ะตัว แม่ว่าเจียวเส้นแต่มันมีตอนติดมานำเห็นบ่
ตักมาอยู่หมู่บ้าน
ตักมาอยู่ แบบว่าเจ๊กรคือยังบ่เอาตอน ข้อยบ่กินตอน ข้อยกินแต่น้ำแหม
ตักมาประมาณจัก 10 บาท บ่กินจักคำ
ข้อยซดแต่น้ำกับผัก
แม่ก็คือกัน ว่าสิเอาแต่เส้นมันก็มีเนื้อติดมานำเนาะ
อำนาจเอาไปกินกับลูกน้อง แม่บ่กินจักคำเลย กินแต่แกงเห็ดกับปลาแดกบอง ปลาแดกบองยังเหลืออยู่เดียว
ก็มักแบบจั่งซั้นล่ะ มันต้องค่อยสิมีแฮงมีหยังแม่นบ่
บัดนี้ก็เลยไปเว้ากับอันนางต้องดอก โอ้ย ตำบักหุ่งก่อนดอกซั่นดอก ตำบักหุ่งมื้อแลง เพื่อนสาวตำบักหุ่ง กินหยังได้หยังกิน เขาต้มไส้แหม สิกินอยู่ติ
ต้มไส้หมู ต้มไส้หมูก็กินกับมันตำบักหุ่งล่ะเนาะ แม่นบ่ซั่น
ตำซะ สิแบ่งเอาจักหน่อยอยู่ดอก เจ๊ใหญ่ตำบักหุ่งเด้อ สิไปแบ่งเอาจักหน่อยอยู่ดอก
ไปตำนำกันก็ตำ
เอาไปตำนำกันก็คู่แฝดแม่
เข้าไปตำ
เออ กับคู่สยาม
ไปแม่ ไปก็ไปตำเดี๋ยวนี้
เพื่อนสาวไปแม่ไปฟานแม่
ไปไสก็ไปนำกันอยู่อะแม่นบ่
ฟานตอนน้อยๆ สั้นๆเด้อ อย่าเฮ็ดตอนยาว
เอาตามเข้าไปตัว
เออ ตอนน้อยๆสั้นๆ
นั่นล่ะ เพื่อนสาวก็ต้องตำ
ที่ไปซอยเป็นเรื่อย
ฟัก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 ย้ำย้ำ
มีดเข้าว่าบาดนี้ มีดบ่เข้าจักเทื่อนี่
บ่เข้า มีดเจ้าของ
มีดเอาไปดอก
เจ้าของไปเลย ไป
บ่ต้องเอามีดครัวมันบ่เข้าข่อย
เดี๋ยวสิไปกินน้ำเย็นเพิ่น ไปกินฮีโร่บอยจักหน่อย
ไปกินฮีโร่บอยจักหน่อย ไปคุณแม่ไป
เอาเบี้ยบ่บอยสิ ไปไปไป
เพิ่มพลังไป
เดี๋ยวอีตาม
ไปเพิ่มพลัง เฒ่าสองเฒ่า เฒ่าสองเฒ่าประจำวง
กินหมูกินมันเยอะๆ มันจะเป็นเช่นนั้น
เออ ห้ามไปกินมันนะ คุณแม่รักษาได้อยู่แล้วสุขภาพ อ้าว คุณครูวันนี้ซ้อมอยู่บ่ มื้อนี้ซ้อมบ่ เต้ซ้อมเพลงเก่านั่นล่ะบัดนี้
ใช่ค่ะ
คุณครูน่ารักแล้วก็หล่อแล้วก็สวยนะคะ ชื่ออะไร ชื่อหยังก่อ
เต้ยค่ะ
ครูเตยนะคะ ประจำทีมงานสาวน้อยค่ะ แกฝึกเต้นนี่อย่างเลิศเลยค่ะ บ่ว่าสิว่าเพลงไหนเพลงไหนแกซ้อมได้เบิดนี่
ค่ะ เหมาหมด
เพราะว่าครูเตยนี่แกเก่งสำหรับโชว์เพลง โชว์เพลงหยัง
เดี๋ยวรอ
มอบให้แกเลยค่ะ ปีหน้าก็
เดี๋ยวรอ
คือเก่าค่ะ
ค่ะ
แม่น นี่ล่ะมอบให้แกเลยล่ะค่ะ ครูเตยเพิ่นมาซ้อมเพลงโชว์ใหม่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โชว์ใหม่สำหรับนางเอกใหม่เนาะ แม่น สิลงไปกรุงเทพฯเนาะ นี่ล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ครูเตยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ่ ถ่ายคลิป นี่แหละครูเตยหน้าตาดีค่ะ แกก็สอนครูฝึกสอนเต้นทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจครูเตยนะคะ โชว์ใหม่เพลงใหม่ของนางเอกใหม่ค่ะ อ๋อมแอ๋มค่ะ เสียบขนก็ยิ้มได้แม่ จะหน้าบูดได้แม่
เอา สวัสดีค่ะ
แม่ติ่งมันเซาเต้นไป
เซาเต้นแล้ว
เพราะว่ามีคนมาแทนหลายแล้วบ่ เพิ่นก็เลยเสียบตะขน
ทั้งเดิน ทั้งเสียบขน ทั้งยิ้ม เขาก็ว่าเป็นบ้า
อ้าว ก็ยิ้มไปนำตัวเรา บ่ได้ไปหน้าบูดเลย คือยัง ยังก็ นี่เด้ เพิ่นก็ยังยิ้มอยู่นี่เด้ เพิ่นเสียบขน บัดเจ้าบ่ยิ้มเนาะ
เจ้าสิบอกว่ายิ้มก่อนเนาะ ก็เลยยิ้มลัดเนาะ
ก็ยิ้มตัว ว่าซั่น เฮาก็ต้องมีร่าเริงไปตัว <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เขาจะเสียบขนเก่งมากที่สุดในโลกนะคะ
ทั้งเสียบทั้งหยอกขน
สองคนนี่ค่ะ เสียบขนประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นั่งเฮ็ดหยังอีก บ่มีหน้าเวียกแนวใด
โอ้ย เวียกแนวซ่อมไฟให้เพิ่นครับ
ซ่อมไฟเรื่องใดอีก
นี่ครับ
เอาเสื้อผ้ามาแม่
จ้าใส่
นู่น พ่อเราบอกให้พ่ออาบนู่นเนี่ย
เท่าไหร่
เจ้าของที่
มาเหมือง
โอ้ ตอนนอนกลางเว็นนี่เสียงน้ำเนี่ย
นี่น้ำของเขาต้องถ่าสี่ถังหมดเลย ห้าถัง
แล้วก็อาบน้ำก็แล้งจนมืดกันแล้วกัน
อาบที่ไหนหมด
กินเลยละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ